สวัสดีครับผม อันดับแรกนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนกรงนกอะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่ นี่นะครับกรงนก ที่ติดตั้งหัวกลึงเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เราต้องถ้าเราอยากจะใส่เราก็สั่งซื้อได้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหัวเล็กนะครับ หัวเล็กนี่ราคาก็จะย่อมเยาลงมาครับ อันนี้เป็นหัวใหญ่ครับ นี่หัวใหญ่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หัวใหญ่กับหัวเล็ก แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเราไม่ชอบหัวหัวกลึงที่ติดมากับกรงอย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ หรือก็แบบนี้ครับ หัวใหญ่กับหัวเล็กราคาไม่เท่ากันนะครับ หัวเล็กก็จะถูกลงมาหน่อย ครับผม อันนี้อุปกรณ์ต่างๆครับ ถาดรองตูดกรงก็มีนะครับ ตูดสิบหกนิ้วนะครับ ถาดสิบหกนิ้วครับ อันนี้ขอเกี่ยวครับ อันนี้อันยาวๆนี่เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีหน่อย อันอันนี้ก็เป็นเหล็กครับ ตะขอเป็นเหล็ก แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ราคาก็ถูกลงมา อันนี้ผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมเต็มใบเลยนะครับ คลุมทั้งกรง นี่ครับ นี่หัวหัวกลึงครับ อันนี้หัวเล็ก ฝั่งนี้หัวใหญ่ครับ ถ้าท่านใดต้องการอุปกรณ์เสริมทางเราก็มีให้นะครับ นี่ครับ หัวกลึงนี่ก็พอพอมีอยู่นะครับ แต่ถ้าหมดแล้วเราก็ก็สั่งได้ครับ แต่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ถาดนี่ใบละห้าสิบนะครับ ไอ้ที่เขียนว่าสิบหก สิบหกนิ้วนี่ไม่ใช่ราคานะครับ ที่หนึ่งหกเนี่ยครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาสิบหกบาทนะครับ เดี๋ยวบางท่านเข้าใจผิด อันนี้คือสิบหกนิ้วครับ เป็นตูดกรง มีสิบสี่กับสิบหกครับ อันนี้กรงเราสิบหกนิ้วครับ เลยต้องเป็นเขาเลยเขียนว่าหนึ่งหกครับ เผื่อบางท่านไม่เข้าใจนะครับ ท่านใดเข้าใจแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับกรงดูโดยรวมครับ ใส่ ใส่หัวกลึงที่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ส่วนคู่หลังนี่เป็นกรงทรงดิ้วนะครับ อันนี้คือผมเอามาทำสีสีเองครับ ที่แรกเป็นสีไม้ไผ่นี่แหละครับ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ คู่นี้ แต่งให้พร้อมครับ นี่ครับ ดูใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าทรงทรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูใหญ่กว่า นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ